สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เจ้าของเข่าทรุด เห็นภาพภายในบ้านต้องขนลุก หลังปล่อยเช่าให้คนทำอาหารขาย นับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ปล่อยเช่าบ้านเจอบ่อยๆ กับการส่งคืนบ้านจากผู้เช่าที่มีทั้งสภาพนางฟ้าและบางรายแทบรับไม่ได้ก็มีทั้งบ้านทรุดโทรม ปล่อยขยะเกลื่อนสกปรกจนเจ้าของบ้านต้องปวดหัวรีโนเวทบ้านใหม่ยังไม่คุ้มกับค่าเช่าที่ได้มา ล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต็อกได้โพสต์คลิปภาพสุดช็อก หลังผู้เช่าคืนบ้านโดยมีข้อความว่าสภาพบ้านให้เช่า ผู้เช่าทำอาหารขายด้วยนะ สุดสยอง โดยในภาพเป็นภาพผนังบ้านที่ขึ้นราจนดำ รวมทั้งประตูผุพังเสียหาย และมีแต่ภาพความสกปรก มองเผินๆ คล้ายกับบ้านผีสิง หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งานนี้ได้ค่าเช่าไม่คุ้มค่ารีโนเวทใหม่แน่นอน เพราะสภาพเกินรับไหวจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ